โอ้ยความสุขน่ะมันอยู่ที่ตัวเราเองมันมาจากความคิดคิดให้สุขมันก็สุข สวัสดีครับนั่นสิฮะเหมือนที่ใครต่อใครเขาบอกว่าความสุขนั้นอยู่ไม่ไกลอยู่ที่ใจเรานั่นเองผมมีเคล็ดลับของความคิดที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขได้ ถือว่าเป็นจุดตั้งต้นที่ไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนวันนี้เอามาเล่าให้เพื่อนฟังใครก็ตามถ้าเกิดคิดแบบที่ผมจะเล่า7เรื่องนี้นะฮะ รับรองว่าชีวิตห่างไกลความทุกข์แน่นอนครับ เรื่องที่1เคยได้ยินไหมฮะที่เขาบอกว่าเงินไม่สามารถซื้อความสุขได้เชื่อไม่เชื่อ แต่ในความเป็นจริงของวันนี้ความสุขหลายชนิดเลยครับที่สามารถใช้เงินซื้อได้ ดังนั้นถ้าซื้อแล้วมีความสุขซื้อเลยครับไม่เหนือบ่าฝ่าแรงก็อย่าไปเสียดายเงินทองของนอกกายมากนัก ซื้อความสุขให้กับตัวเองบ้างถึงแม้ความจริงเงินมันจะซื้อทุกอย่างไม่ได้ก็เอาเหอะอันไหนซื้อได้ซื้อเลย 2เราอย่าไปแคร์คนอื่นให้มากนัก เพราะขืนแคร์มาแคร์ไปชีวิตจะไม่ใช่แป้งเย็นไม่เป็นตัวของตัวเองคราวนี้แล้วก็สุขหายไปเยอะฮะ เอาแต่พอดีรู้ว่าคนไหนเราควรแคร์ไม่ควรแคร์ซึ่งมันก็จะติดพันไปถึงข้อ3นั่นก็คือว่าเราอย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นด้วยครับชีวิตใครชีวิตมันเขาทำอะไรมันก็เรื่องของเขาเราไม่ใช่แกนโลกที่จะต้องเป็นศูนย์กลางกับเขาไปเสียทุกเรื่อง ใช่ไหมฮะเขาไม่ได้ทำให้สังคมเดือดร้อนเขาไม่ได้ทำให้เราลำบากจะไปยุ่งยากกับเขาทำไม ข้อที่4เราอย่าเสียเวลากับคนที่ไม่เข้าแก๊ปครับรู้จักตัดทิ้งเสียบ้างพูดง่ายๆว่าคบเพื่อนดีก็มีกำไรคบเพื่อนแย่ก็ขาดทุนร่ำไปจะคบใครก็ต้องพิจารณา ซึ่งเดี๋ยวนี้เรื่องคบค้าสมาคมกับเพื่อนฝูงเนี่ยมีผลกับตัวเรานะฮะ เรื่องที่5อย่าไปคาดหวังอะไรกับชีวิตซะจนเกินไปเอาพอประมาณครับ ซึ่งก็มีหลายเรื่องนะฮะที่เราไม่สามารถจะ control ได้พูดตรงๆนะฮะแค่เราจะตายวันไหนก็ยังไม่รู้เลยดังนั้นแค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็โอแล้วนะฮะ 6เราจะไม่หลอกตัวเองหรือว่าไม่คิดไปเอง นั่นก็คืออยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงครับแบบว่าสุขก็สุขทุกข์ก็ทุกข์ไม่ได้ก็ไม่ได้หมดสิทธิ์ก็หมดสิทธิ์ บางคนมัวเอาแต่เพ้อฝันสร้างวิมานในอวกาศหรือว่ามองโลกในแง่ดีแบบไม่มีอยู่จริงเอาไปเอามาจะแย่ภายหลังนะครับ 7เราควรรู้จักปล่อยวางเสียบ้างปล่อยวางได้ก็ไม่ทุกข์แล้วนะฮะอันเนี้ยถือเป็นองค์ประกอบสำคัญของความสุขเลยเชียวถ้าเผลอไปยึดมั่นถือมั่นเมื่อไหร่ความทุกข์มาเยือนทันทีครับ นี่แหละนะฮะ เราเริ่มต้นกันที่ความคิด คิดให้โอเคชีวิตเราก็มีความสุขได้นะครับ ทุกวันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แตงวรสิทธิ์